สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรพริกป่น ทำง่ายเครื่องน้อยแต่ว่าอร่อยมาก น้ำตาลมะพร้าว สามร้อย กรัม น้ำเปล่า หกร้อย มิลลิลิตร แบ่งใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยแล้วเปิดไฟกลางเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวให้ละลายก่อนนะครับ พอน้ำตาลมะพร้าวละลายให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป สองร้อย กรัม เกลือป่น หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร น้ำกระเทียมดอง ห้าสิบ มิลลิลิตร กระเทียมดอง หนึ่ง หัว แล้วใส่น้ำเปล่าที่เหลือลงไปเลยครับ แล้วให้เราเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายละลายและน้ำเดือดเลยนะครับ พอน้ำจิ้มเดือดแบบนี้ให้เราปรับมาใช้ไฟกลางค่อนอ่อน แล้วให้เราเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจนน้ำจิ้มของเรามีความข้นเหนียวเลยนะครับ จะใช้เวลาเคี่ยวอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้น้ำจิ้มเริ่มเดือดและมีความข้นเหนียวแล้วนะครับ ให้ใส่พริกป่นลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วเคี่ยวต่ออีกเล็กน้อยให้พริกป่นมีความสุกหอมนะครับ ตอนนี้พริกป่นสุกและมีความหอมแล้วนะครับ ให้เราปิดแก๊สพักน้ำจิ้มให้เย็นตัวแล้วไปทอดลูกชิ้นกันต่อเลยครับ ในส่วนของลูกชิ้นก็ตามชอบได้เลยนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนด้วยไฟกลาง พอน้ำมันร้อนแล้วให้เราใส่ลูกชิ้นลงไปทอดเลยครับ ลูกชิ้นที่ใช้ก็เป็นลูกชิ้นปลากับไส้กรอกแดงนะครับ ทอดรอบแรกให้พอสุกเหลืองก่อนนะครับ ที่ทอดสองรอบจะทำให้ลูกชิ้นมีความกรอบอร่อยนะครับ พอทอดเสร็จรอบแรกให้เราตักขึ้นมาพักให้เย็นตัวก่อนที่จะทอดรอบสองนะครับ ตอนนี้ลูกชิ้นของเราก็กรอบพองตัวน่ากินมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ พอน้ำจิ้มเย็นตัวให้โรยผักชีลงไปเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ น้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรพริกป่นสูตรครัวสนามเสิร์ฟคู่กับลูกชิ้นทอดกรอบนะครับ น้ำจิ้มก็จะมีรสชาติหวานนำเผ็ดนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ กินคู่กับลูกชิ้นทอดกรอบบอกเลยว่าอร่อยเข้ากันมากๆ เมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำสูตรไปทำทานกันได้ในครอบครัว หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพก็ได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้